วันที่ 27 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ประจำปี 2567 ณ ศาลาการเปรียญวัดศรีสวัสดิ์ โดยศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพา ศูนย์แพทย์ศรีสวัสดิ์ มาให้ความรู้ในการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น พร้อมรับลงทะเบียนทำบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ซึ่งมีผู้มาทำบัตรประชาชนเป็นจำนวนมาก จากนั้นกรรมการชุมชน อสม. ทำกิจกรรมตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น กิจกรรมกายภาพบำบัด การนวดแผนไทย โครงการส่งเสริมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนในชุมชน ส่งเสริมโภชนาการแม่และเด็ก มอบไข่และเกลือไอโอดีนสำหรับเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุ ตรวจรักษาสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน การรับเปลี่ยนน้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่ การรับซื้อของเก่า ขยะเลิกใช้ และชมรมร้านแต่งผมเสริมสวยมาให้บริการตัดผมฟรี รวมถึงการให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชน
ก็คือนะเสื้อนักกีฬาค่ะ อันนี้เฮาแล่นวิ่งมาแล้วค่ะ วันนี้ไง ส่วนหนึ่งค่ะพี่น้องอยากเอาไปแล่นออกกำลังกาย
กิน 1 ช้อนโต๊ะ สามเวลาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น โอเค ยาลดกรดนะ เคลือบแผลในกระเพาะ